สวัสดีครับเพื่อนๆ เราจะมาดู วิดีโอการสอนของการ แบบฝึกหัด การขึ้นรูปชิ้นงาน 3 มิติ นะครับ จากชิ้นงานที่เราเห็นจะเป็นชิ้นงาน 3 มิติที่มีการขึ้นรูปมานะครับ แล้วก็มีการ ลบเหลี่ยม ออกไปค่อนข้างสวยงามนะครับ มีการใส่ Material เข้าไปนะเพื่อจำลองให้เห็นถึง ลักษณะของจุดที่เป็นทองเหลืองนะครับ เราสามารถหมุน มุมมองหรือว่าชิ้นงานดูได้นะครับ ครับ เราจะมาดูขั้นตอนการสร้างของ ชิ้นงาน 3 มิตินี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการไฟล์งานนะครับ แล้วก็ต้องการ ในส่วนของแบบฝึกหัด ก็สามารถที่จะ ส่งข้อความเข้ามากันได้นะครับ ที่ คลิปวิดีโอนั้นๆที่เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการนะครับ ก่อนอื่นเราจะเปิดไฟล์ Exercise 1 ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่า Exercise 1 จะมีทั้งหมดอยู่ 3 ชิ้นนะครับ เหล่านี้เองก็คือชิ้นส่วนที่จะเอาไปขึ้นรูปชิ้นงาน 3 มิตินะครับ ก่อนอื่นให้แน่ใจว่า Workspace ใช้งานก็คือ 3D Modeling นะครับ แล้วก็จะมี Navigation Bar นะครับ อยู่ฝั่งขวามือ นะครับ โอเค เราจะมาเริ่ม นะครับ ขั้นตอน การสร้าง ชิ้นงานด้วยกันนะครับ เราจะใช้คำสั่ง region นะครับ คลิกซ้ายที่คำสั่ง region คลุมชิ้นงานทั้ง 3 ชิ้นเข้าไป แล้วก็คลิกขวา นะครับ จากนั้นก็ปรับไปเป็น conceptual นะครับ เราจะเห็นว่าชิ้นงานทั้งหมดถูกแปลงเป็น region เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการตัดเฉือนชิ้นส่วนต่างๆออกไปนะ ส่วนที่เราจะตัดก็คือรูของเพจที่เราจะเอามาสร้างนี่นะครับ ไปที่คำสั่ง solid subtract นะครับ คลิกที่ชิ้นส่วนชิ้นที่ 1 คลิกขวา คลิกซ้ายที่ชิ้นส่วน ชิ้นที่ 1 2 3 คลิกขวา ทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ คลิกซ้ายที่ solid subtract คลิกซ้ายที่ชิ้นใหญ่ คลิกขวา คลิกซ้ายที่รู คลิกขวา นะครับ จากนั้นเราจะทำการ extrude ชิ้นงาน โดยคลิกซ้ายที่คำสั่ง extrude นะครับ คลิกซ้ายที่ชิ้นที่ 1 คลิกขวา Enter แล้วก็เลื่อนชิ้นงานขึ้นไปนะครับ เราจะป้อนค่าเข้าไปที่ 2 2 นะครับ กดปุ่ม Enter นะครับ ชิ้นงานก็จะมีความหนาเท่ากับ 2 นะครับ จากนั้นใช้คำสั่ง extrude อีกครั้งนะครับ คลิกซ้ายชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 คลิกขวากดปุ่ม Enter นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์ขึ้นไป ป้อนค่าความหนานะครับ ในที่นี้เราจะใส่ จุด 35 กดปุ่ม Enter นะครับ เราก็จะได้ชิ้นงานที่มีความหนาขึ้นมา จากนั้นทำการหมุนชิ้นส่วน 3 มิติ ตาม ลักษณะที่เราต้องการนะครับ โดยการใช้คำสั่ง 3D Rotate นะครับ คลิกไปที่ 3D Rotate นะครับ แล้วก็มาคลิกที่วัตถุที่เราต้องการนะครับ คลิกขวา เสร็จแล้วเลื่อนเมาส์ไปยังแกนที่เราต้องการจะใช้ นะ กดปุ่ม F8 เพื่อบังคับให้ทิศทางมีการ rotate แบบ 90 องศา กดปุ่ม Escape ออกไปนะครับ คลิกซ้ายที่คำสั่ง 3D Rotate ใหม่ คลิกที่ชิ้นงาน คลิกขวา เลื่อนเมาส์ไปคลิกที่เส้นสีน้ำเงิน นะครับ หมุนชิ้นงานไป นะครับ กดปุ่ม Escape นะครับ คลิกที่ 3D Rotate อีกหนึ่งครั้งนะครับ คลิกที่ชิ้นงาน คลิกขวา ไปที่แกนสีแดงนะครับ เลื่อนเมาส์ขึ้นข้างบนนะครับ Escape ออกไป นะครับ จากนั้นเราจะทำการ move ชิ้นงาน เข้าไปแท็กด้วยกันนะครับ ไปที่คำสั่ง move คลิกที่ชิ้นงานชิ้นที่ 1 คลิกขวา เลื่อนหาจุด center ที่เป็นจุดสามเหลี่ยมนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกซ้าย นะครับ จากนั้นก็เลื่อนมาตรงจุดของชิ้นงานชิ้นที่ 2 แล้วก็พาดผ่านเข้าไป เมื่อเจอจุดสามเหลี่ยมเราก็จะคลิกซ้ายนะครับ จากนั้นเราจะทำการ move ชิ้นงานตัวแรกเข้าไปด้านในของชิ้นงานตัวที่ 2 เพื่อทำ ขนาดนะฮะในการฝังตัวเองเข้าไปที่จุด 75 นะครับป้อนค่าจุด 75 กดปุ่ม Enter นะครับ จากนั้นนะครับเราจะ move ชิ้นส่วนฐานเข้าไปไว้ข้างในนะครับ ไปที่คำสั่ง move นะครับ คลิกที่ชิ้นงาน คลิกขวานะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็คลิกตรงเหลี่ยม นะครับ คลิกที่เหลี่ยมของชิ้นงานที่เราจะวาง จากนั้นปรับมุมมองนะครับ ปรับมุมมองไปเป็น NW Isometric เสร็จแล้วก็ ไปที่คำสั่ง copy นะครับ คลิกที่ชิ้นงานที่เราวางเมื่อกี้นะครับ คลิกขวาเลื่อนเมาส์ไปแท็กตรงจุด เหลี่ยมด้านในนะครับ คลิกซ้าย นะครับ เลื่อนมาแท็กที่ ตรงเหลี่ยม ที่เราต้องการจะวางนะครับ เสร็จแล้วคลิกซ้าย คลิกขวา Enter ออกไป นะครับ เราจะได้เป็นรูปทรง ลักษณะนี้ออกมานะครับ ครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการเชื่อมชิ้นงานทั้งหมดให้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ โดยการใช้คำสั่ง union นะครับ คลุมชิ้นงานทั้งหมด คลิกขวา ชิ้นงานทั้งหมดจะถูกเชื่อมเข้าหากันนะครับ จากนั้นเราจะทำการ ลบเหลี่ยม นะครับ โดยการใช้คำสั่ง chamfer นะครับ chamfer คลิกที่คำสั่ง chamfer นะครับ จากนั้นก็คลิกที่ ค่า distance นะครับ เราจะป้อนค่าเข้าไปก่อนนะฮะป้อนค่าเข้าไปก่อนก็คือป้อนค่าที่ จุด45 enter จุด75แล้วก็ enter นะครับ จากนั้นก็คลิกที่จุดที่เราต้องการจะวางชิ้นงานนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เนื่องจากเราต้องการจะใช้ชิ้นส่วนอีกชิ้นส่วนหนึ่ง เพื่อเป็นหลักในการตัดแบบ chamfer นะครับ เราก็จะกดปุ่ม next สังเกตว่า เราได้จุดที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเคนะครับ กดปุ่ม enter enter อีกครั้งนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปใกล้ๆ คลิกตรงเหลี่ยมนะครับ นะเสร็จแล้วคลิกขวา enter ซูมออกมานะครับ จะเห็นว่าเหลี่ยมถูกตัดออกไป แล้วก็มีการทำมุมตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วไปที่คำสั่ง SE isometric นะเพื่อตรวจสอบมุมด้านนี้นะครับ แต่ว่าเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะสามารถตัดเฉือนชิ้นงานได้ถูกต้องนะครับ ปรับไปเป็น SW ISO นะครับ SW ISO นะครับ เสร็จแล้วไปที่คำสั่ง Chamfer นะครับ คลิกที่ Chamfer แล้วก็คลิกที่จุดที่เราต้องการจะตัด เสร็จแล้วก็กดปุ่มโอเค นะครับ กดปุ่ม Enter 1 ครั้งเพื่อยอมรับค่าจุด45 กดปุ่ม Enter อีก 1 ครั้งเพื่อยอมรับค่าจุด75นะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปใกล้นะครับ คลิกตรงเส้นที่เราต้องการจะตัด กดปุ่ม Enter นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมา ตรวจสอบค่าหรือว่ามุมที่เราตัดนะครับ โดยการไปที่คำสั่ง top นะครับเห็นไหมฮะ โอเคจากนั้นกลับมาที่ในส่วนของ ค่า SW ISO นะครับ เราจะทำการนะครับ fillet ลบเหลี่ยมของชิ้นงานบริเวณนี้นะครับแต่ว่าการลบเหลี่ยมอย่างที่แจ้งให้ทราบในตอนแรกนะครับเราจะทำการลบเหลี่ยม นะครับให้มีลักษณะแบบ ให้โปรแกรมช่วยในการคำนวณหาพื้นที่ส่วนโค้งให้นะครับไปที่คำสั่ง fillet นะครับ ไปที่คำสั่ง fillet เสร็จแล้วคลิกตรงเส้น ที่1นะครับ นะจากนั้นก็ป้อนค่า R enter นะครับ .15 นะฮะกดปุ่ม enter นะครับ เสร็จแล้วก็ มาคลิกที่ chain นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกจุดเดิมนะครับ จะสังเกตว่า ค่า มีการไล่ตามความโค้งของชิ้นงานนะครับ เสร็จแล้วก็คลิกขวากดปุ่ม enter เห็นไหมครับ ค่านี้ก็จะมีการโค้งไปตามชิ้นงานทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับ fillet นะครับ กดปุ่ม enter เพื่อยอมรับค่า r นะครับ ทำซ้ำคำสั่งเดิมนะครับคลิกไปที่ส่วนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม enter เพื่อยอมรับค่า r กดปุ่ม chain นะครับแล้วก็คลิกที่ตำแหน่งเดิม คลิกขวา enter นะครับส่วนนี้ก็จะทำส่วนโค้ง นะครับ ตรวจสอบโดยการหมุนดูชิ้นงานนะครับหมุนดูชิ้นงานก่อน นะครับ นะครับซูมเข้ามาใกล้นะครับ เห็นไหมครับชิ้นงานชิ้นส่วนต่างๆก็จะถูก fillet ออกไปนะครับ ปรับไปที่ SW ISO นะครับ NW ISO นะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการ fillet เหลี่ยมต่างๆนะครับ ไปที่คำสั่ง fillet นะครับ ป้อนค่า R นะครับ ป้อนจุด5 enter นะครับ คลิกตรงเส้นที่เราจะตัด เส้นที่1กดปุ่ม enter นะครับ คลิกตรงจุดที่2กดปุ่ม enter ครับ เหลี่ยมตรงนี้จะถูกลบไปนะครับจากนั้นไปที่ SW ISO นะครับ ไปที่คำสั่ง fillet ใหม่นะครับ คลิกไปคลิกขวากดปุ่ม Enter เพื่อยอมรับค่าเดิมนะครับ ซูมเข้าไปนะฮะแล้วก็คลิกตรงเหลี่ยม คลิกขวา Enter นะครับ ชิ้นงานของเราก็จะทำมุมในลักษณะนี้ให้นะฮะ จากนั้นเราจะทำการ fillet ชิ้นงาน รอบๆชิ้นตรงนี้นะฮะ โดยการไปที่คำสั่ง fillet นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก ตรงจุด นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ป้อนนะครับ R Enter นะครับเราจะป้อนค่า จุด1ไม่ใช่นะครับ จุด07นะครับกดปุ่ม Enter นะครับเสร็จแล้วคลิกไปที่คำสั่ง Chain นะครับ คลิกที่จุดเดิมนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter ครับ จะมีการลบเหลี่ยมในลักษณะนี้ให้เห็นไหมครับ นะครับ ตรวจสอบชิ้นงานโดยการหมุนชิ้นงานนะครับ จากนั้นเราจะทำการ สร้าง ชิ้นงานทรงกระบอกขึ้นมานะครับ ไปที่คำสั่ง SE Isometric ไปที่คำสั่ง Cylinder นะครับ นะฮะ เราจะสร้างชิ้นส่วนนี้แต่ก่อนอื่นนะครับให้แน่ใจว่า ระนาบนะครับในส่วนของ Right ถูกใช้งานนะครับ ไปที่คำสั่ง Cylinder นะครับ ป้อนค่าจุด5นะครับจุด5 Enter นะครับแล้วก็ป้อน 2.5 นะครับกดปุ่ม Enter ไปที่คำสั่ง Cylinder นะครับ ป้อนค่า จุด3นะครับ Enter นะครับ ทำการตัดเฉือนรูนะครับโดยใช้คำสั่ง solid subtract นะครับ คลิกไปที่ชิ้นงานชิ้นที่ 1 คลิกขวาคลิกที่ชิ้นงานชิ้น 2 คลิกขวารูจะถูกคว้านออกมาเห็นไหมครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง top view นะครับเพื่อทำการเลื่อน นะชิ้นส่วนที่เราเอาเข้ามาใส่ใหม่นะให้ได้ center กัน ไปที่คำสั่ง move นะครับคลิกชิ้นงาน คลิกขวา นะครับคลิกซ้ายเลื่อนเข้าไปป้อน จุด25นะครับจุด25กดปุ่ม enter นะครับ ชิ้นงานตรงนี้ก็จะทำเหลี่ยมกันพอดีนะครับ นะฮะจากนั้นนะครับ ไปที่คำสั่ง SE Isometric นะครับ เราจะทำการสร้าง วงกลมนะครับ ขึ้นมาใส่ตรงจุดนี้นะฮะ ไปที่คำสั่ง Cycle Cylinder นะครับ นะครับ เราจะป้อนค่านะฮะ จุด35กดปุ่ม Enter นะครับ เลื่อนขึ้นไปจุด4กดปุ่ม Enter นะครับ เช่นเดิมนะครับ หาจุดแท็กที่เราต้องการจะสร้างนะครับ ที่เราต้องการจะสร้างชิ้นงานนะครับ เลื่อนหาจุดนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกนะฮะ จุด3 Enter นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ ไม่ต้อง ป้อนค่าใดๆ เรากะได้นะครับ คลิกซ้ายนะครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง solid subtract นะครับ คลิกชิ้นงานชิ้นที่ 1 คลิกขวา คลิกชิ้นงานชิ้นนี้ คลิกขวานะครับ จากนั้นทำการ move ชิ้นงานลงไปนะครับ ป้อนค่านะครับ จุด35นะครับกดปุ่ม enter จากนั้นนะครับเราจะทำการ copy ชิ้นส่วนต่างๆไป แต่ก่อนอื่นเราจะทำการ fillet มุมตรงนี้ก่อนนะครับ ไปที่คำสั่ง fillet ป้อนค่า r นะครับ ใส่ค่า จุด05นะครับ จุด05กดปุ่ม enter นะครับ คลิกที่จุดที่เราต้องการจะ fillet คลิกขวา enter คลิกขวา enter นะครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง copy นะครับ copy ชิ้นงาน คลิกขวา ให้เราเลื่อนไปแท็กนะครับ ตรงจุดที่ 2 ด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนไปนะครับ หาชิ้นส่วนหาจุดที่เราจะวางจุดที่ 1 นะครับ จุดที่ 2 enter ไปนะครับ เราจะทำการ fillet ส่วนของรูตรงนี้นะครับ ไปที่คำสั่ง fillet
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah.
นะครับ พิมพ์ R enter นะครับ
Have a party, we'll all dance the hora.
แล้วก็ ป้อนค่านะครับจุด
Gather round the table, we'll give you a
25นะครับ enter นะครับ
Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low.
นะครับ เสร็จแล้วก็
One for each night, they shed a sweet light to remind us of days long ago.
ไปที่คำ สั่ง นะครับ SW ISO นะครับ
Hanukkah, oh
เสร็จแล้วก็ไปที่คำสั่ง fillet ใหม่นะครับ
light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat.
Sevivovnim to play with and latkes to eat. And while we
จากนั้นนะครับเราจะทำการ render ชิ้นงานนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ปรับจาก Conceptual ไปเป็น Realistic ก่อน
Each night they shed a sweet light to remind us of days long ago.
นะครับ จากนั้นไปที่คำสั่ง Render นะ ครับ
For each night they shed a sweet light to remind us of days long ago.
ไปที่คำสั่ง Material Browser
Hey!
นะครับแล้วก็รอให้ Material Browser ทำการรายงานค่าขึ้นมานะครับทำการรายงานค่าขึ้นมานะครับจากนั้นก็ไปหา Material Browser นะครับ เราจะเลื่อนลงไปดูนะครับที่เราต้องการก็จะเป็นสัญลักษณ์ของลักษณะเหมือนกับทองเหลืองนะครับ เราหาเฉดสีที่ใกล้เคียงได้นะฮะนะครับหาสัญลักษณ์เหล่านี้นะครับ จากในส่วนของที่เป็น Material นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ลองดู นะครับ ลองดูตัวนี้ก่อนนะครับ ชิ้นที่1ชิ้นที่2นะครับ โอเค เรามาเลือกดูนะครับ 1 2 3 4นะครับ เหมือนทองแดงนะครับ ไม่ใช่ทองเหลืองนะครับ โอเคนะครับ นะเราก็จะได้ชิ้นงานตัวนี้ขึ้นมาปิดหน้าต่าง Material Browser ออกไปนะครับ นะ หมุนชิ้นงานลองดูนะครับ หมุนชิ้นงานลองดูนะครับ ลองเลื่อนชิ้นงานขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อให้เห็นแสงสีแล้วก็เงานะครับที่อยู่ด้านล่าง ลองปรับไปเป็น เฉดดูนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ได้ชิ้นงานนะครับที่เหมือนกับชิ้นงานตัวที่เราต้องการจะสร้างได้นะครับ หมุนดูรอบๆนะครับ นะครับเพื่อนๆเองก็สามารถที่จะสร้าง ชิ้นงานที่เป็นชิ้นส่วนของเครื่องกลนี้ได้นะครับหรือจะสร้างออกแบบ ดีไซน์การสร้างในหลายๆรูปแบบได้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆหลายท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอการสอนนี้นะครับก็สามารถที่จะ ติชมเข้ามาได้นะครับหรือมีอะไรที่จะแนะนำในส่วนของรายการก็ส่งเป็นข้อความเข้ามาได้นะครับ วิดีโอการสอนของเราก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ